ยังไม่เสร็จเลยนะ
แซ่บจ้าแม่หนูเพิ่งกินข้าว มาเด้อจ้า
ข้าวหวาน
พวกนี้กับพ่อเอิญเพิ่นกินข้าวเนี่ยเด้
เอาถือว่าแม่ก็จับความเออมันกินข้าวลูก
เออ อืม
ว่า
บอนห้านั่นเทียนตะกี้เนาะหม่องกินข้าวมันก็อยู่หม่องคนย่างผ่านเนาะเอิ้นอยู่หั่นล่ะกินผู้ใดย่างไกลก็เอิ้นก็ต้องเอิ้นเด้
ไม่ยาก ก็เลยได้เอิ้นเบิดซุคน
เอิ้นเบิดทุกคนแล้ววันนี้ก็หม่องสิย่างผ่านไปหยังที่เพราะว่าผ่านไปนั่นไปร้านค้าแหม เอาสิเพิ่นว่า กินข้าวบัดนี้ยามมื้อแลง
เฮ็ดยากยากเฮ็ดนากูบ่เอิ้นกินข้าวหรอกผู้ใดก็ได้ว่าซั่นตอนเฮ็ดบ่มีผู้ใดมาซอย แต่ว่าหาว่าข้าวลงนี่ เอิ้นหมดมื้อ
แม่มันเหยียบตัวค่ะแม่
เอ้าทำไมเหยียบโทรศัพท์แม่ล่ะ
มันเหยียบตัวค่ะแม่
หนูคิดถึงพ่อบ้างไหม
ไม่ได้ถึงหนู
เอาคลิปกับอาร์ตยังลงไม่หมดเมื่อเช้านี่คุยกับอาร์ตอ่ะหลังจากที่เจ้าวางแล้วอาร์ตที่โทร
เด็ อาชีโทรมาเหรอ
แม่
จ้ะ ไม่หนูต้องอยู่กับแม่ก่อน
แม่อยู่กับแม่
น้องพลอยอยู่ไหนคะ เห็นน้องพลอยไหมทะเล เอาพลอยเห็นพลอยไหมคะ
พี่พลอยไปแอบซ่อน
พี่พลอยไปแอบนอน
พ่อไปแอบซ่อน
พี่พลอยไปแอบซ่อน
ทำไม
ถ่ายเดียว
ต้องแอบซ่อนด้วยอ่ะลูก
มันแอบซ่อนนะเดี๋ยวนะปังดูดิ
พี่พลอยทำความผิดเหรอ
เดิน
พี่พลอยไปทำอะไรผิด
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงโทรศัพท์ใครอ่ะ
แต่หนูเราเป็นแบบนี้
ได้ค่ะให้ยายจัดให้
นี่
นั่นไง
ให้อาจารย์โทรศัพท์ไป
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้
หนูเอาที่ตั้งโทรศัพท์มาให้แม่เหรอ
เดิน
ยายให้แล้ว
รอ
ทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะ อุ้ยดูขอบคุณก่อนมีหัวใจด้วยหัวใจทำไงนะ
พี่พลอยทำหัวใจเป็นไหม
นี่แม่ทำได้
นั่นไงอุ้ยไปดูแม่ทำสิ
ไหนทำสิ นี่ โอ้นี่หัวใจนี่ก็หัวใจ หัวใจนี่ก็หัวใจอันนี้ทำนี่ทำนี่ด้วยค่ะ เอามือประกบกันค่ะทำไงคะอันนี้หัวใจค่ะ หัวใจค่ะ
แม่เหลือเขาหมดแล้วแม่
อ๋อค่ะอะไรนะคะ
นี่แต่แม่หัวใจ
เอาหัวใจ
อ๋อนี่หัวใจ
แม่หัวใจ
ค่ะหัวใจนี่หัวใจค่ะ
คนละสีเลยอ่ะ
แล้วใจเราทำเหมือนแม่
ทำไมมันคนละสีเลยอ่ะลูก
เราอยากทำเหมือนแม่
โอ้อยากทำเหมือนแม่เหรอลูกโอเคแม่
ทำเหมือนแม่
อุ้ยดอกโพ <laughs> ดอกบัว
บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โต โอ้
โอเค
หก
เจ๋ง
จ๋ายายกินข้าวก่อนได้ไหมอ่ะ
พี่พลอยร้องเพลงอะไรนะ กุหลาบแล้วเด้อ พอแล้วหัก
พี่ลองเพลงดูดิ
ที่ไหน
พี่พิมพ์เหรอ
พี่ลองเพลง
พี่พิมพ์ร้องเพลงพี่พิมพ์
ไปก็ต้องหัวใจเรียน
อุ้ย ฮิปโป เออชื่อเวไม่ใช่ชื่อเว
พี่พิมพ์ร้องไม่ได้เหรอ
มีฮิปโปด้วย
ทำไมน้องเพชรร้องได้อะลูก
ไม่กินจังเลย
ไหนสอนพี่พิมพ์ร้องสิ พี่พิมพ์ร้องไม่ได้เลย
พี่พลอยร้องอะไรนะตาเล่รักไปช้ำไปหัวใจเชเว
นี่ไงมีฮิปโป พลอยดู
ตรง
ฮิปโปมีหัวใจด้วย ยังเป็นอ้าย สวยกว่านี้มีอีกไหม อ้วนตรงไหน
พี่ล่าเอาไปเจ้ากิน
เยอะ
กินเยอะ
กินเยอะ
ทำไม เบิ่งเจ้าของกัดกันว่าเลื่อนไปแล้ว
ๆกินเยอะๆปะนะ
พี่ล่า
เยอะ
พี่ล่าไม่กิน
เออ
พี่ล่าไม่กิน
เอาบักแตงให้เพิ่นกินให้เขากินกินเยอะๆ
เลิกเลย ลอยกลัว
ไม่ค่อยกลัวหรอก
แต่เสียที่ไปไหม
เห็นไหมก่อน เห็นอยู่ค่ะ
เอ๊ะ
อะไรนะ
อยากกินมาม่า
กินมาม่าอยู่ไหนลูก
โอ้ย กินมาม่าดีดี
หนูอยากกินหลายอย่างหลาย
อยากกินแบบนี้นะ
เผ็ดนะ
อยากกินน้ำ
อยากกินน้ำไอ้น้ำแตงโมเปล่า
ว้าย
น้ำแตงโมค่ะ
ของพี่แมน
ต้องกัน ขอให้มัน
งั้นขอกินได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอ พี่แมนมันขม เสียงอะไรจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ด้วยปะนะ
ไหนไหน ไหน
ตรงนี้ด้วยอ๋อบอกนายแอลเหรอ
เอาบอกได้แล้วเหรอลูกเอาตรงไหนมา
เอานายแอลตรงไหนนะ
ช่วยกันแล้วดูกัน
เออ โอเคค่ะ
ตรงนี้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 
เปิดไม่ได้แม่เปิดให้
เดี๋ยวแม่เปิดให้
ตรงนี้
เปิดได้ไหม
ไม่เปิดไม่ได้
กด
ขอบคุณนะคะขอบคุณช่องแม่แตนใจเกินแสนเปิดใช้ได้แล้วนะคะ
กดไม่ได้
มาแม่เปิดให้มา
ให้แม่กดให้ แม่แต่หนูไม่เอาจี
ตอนนี้คือระวัง ลงคลิปอะไรก็ต้องระวัง
อ่า ตรงไหนบ้าง
มากขึ้น
อ๋อเห็ดเบียกไปแล้วอ๋อโอเค อมเค อมเกลือกอมเค เอาพี่ล่าสอนลำหน่อย ลำระบำชาวเกาะ
สอนน้องหน่อยวันนี้พี่ล่า
ไพเราะ สนอจับเดา สายน้ำลังไหล กระทบหาบทรายดัง
เจ๊
เอามีคนโทรมา
พ่อ
อุ้ยพ่อโทรมา
พ่อโทรมา พ่อบอยเร็วๆพ่อบอยโทรมา เร็วๆ
ไลฟ์สด
ครับ วางก่อนไหมล่ะ
เอาคุยกับพ่อหน่อย ตัวเองปิดก่อน ปิดเสียงก่อน เอาคุยหน่อย
คุยกับพ่อก่อนลูก
ผู้ใดคือสว่าง
อันเปิดอันเครื่องดูดฝุ่นดูดเนี้ยนี่ปุ่น
ไอพี่ติ
บอพลอย พ่อกินข้าวยังคะ
พ่อจ๋า เรียกพ่อจ๋าก่อน พูด
พี่พลอยมาคุยกับพ่อหน่อย
พี่ไว้ทำอะไรครับ
<laughs> ไปทำอะไรครับ
ไม่นับไปแบบนี้ไม่ได้นี่นี่
ไลฟ์ก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวผมแต่งหน้าก่อน
ได้ค่ะ น้องเพชรน้องพลอย
ไก่อร่อย
เด็กหญิงเพชรปุริสาย เด็กหญิงพลอย
ดาวไปดูดผมนะลูก พี่พลอย
อย่าเท่ากับ
ทำให้ดูนะ
พรุ่งนี้